เป็นครูใช่ไหม ฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า จากพระราชดำรัสข้างต้นแสดงให้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า พระผู้ทรงเป็นปราชญ์แห่งแผ่นดิน พระภูบดินทร์ผู้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา ได้ฝากเด็กๆไว้กับครูผู้เป็นขุมทรัพย์ทางปัญญา หวังเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรือง ผืนแผ่นดินไทยยังคงเป็นไทยอย่างทุกวันนี้ ด้วยพระบารมีและหยาดพระเสโทที่ไหลหลั่ง โดยไม่เคยหวังผลตอบแทน กว่า เจ็ดสิบ ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ กว่า สี่พัน โครงการตามแนวพระราชดำริ ทุกรอยพระบาทยาตราเปรียบเสมือนสายธาราหล่อเลี้ยงชีวิต บำบัดทุกข์ บำรุงสุข หวังให้ชาวไทยทั่วทุกทิศอยู่ดีกินดี พระองค์ผู้ทรงอยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จนี้ เปรียบเสมือนผู้ปิดทองหลังองค์พระปฏิมา รอยทางที่พ่อนำคือรอยธรรมให้เราเดิน รอยทางที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ จะไม่เป็นเพียงแค่แบบอย่างที่อยู่ในความทรงจำ หากเราทุกคนเห็นความสำคัญ และน้อมนำไปปฏิบัติตามครับ ครูสถาพรเพ่งพิศ ครูโรงเรียนวิเชียรมาตุ ผู้มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์อากาศยานและหุ่นยนต์ ถือเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ยึดถือพระราชปณิธานของพระภูบาลนักพัฒนา ทำหน้าที่ครูผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่ลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า ทั้งยังสร้างประสบการณ์ที่ดีทั้งในและนอกห้องเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ อุทิศเวลาส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ถ่ายทอดความรู้ ดูแลและพัฒนาองค์กรเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ โดยไม่กระทบกับภาระงานสอนในโรงเรียน เป็นผู้อยู่เบื้องหลังจนเกิดเป็นภาพแห่งความสำเร็จมากมายที่น่าภาคภูมิใจ หนึ่งในความสำเร็จนั้นคือ ผลงานและรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในด้านวิทยาศาสตร์อากาศยานและหุ่นยนต์ ของโรงเรียนย่านตะขาวรัฐชนูปถัมภ์ โรงเรียนเครือข่ายภายใต้การเป็นพี่เลี้ยง ช่วยเหลือ และให้คำปรึกษาของคุณครูสถาพรเพ่งพิศ ครูผู้สร้างคนด้วยหัวใจแห่งศรัทธา เดินตามรอยมหาราชาผู้ทรงธรรม
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตาเป็นแรงศรัทธาแรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตาเป็นแรงศรัทธา
แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม ทำให้พ่อผิดหวัง